إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له إله الأولين والآخرين وقيوم السماوات والأرضين وخالق الخلق أجمعين. وأشهد أن لا إله إلا الله وأشهد أن محمدا عبده ورسوله وصفيه وخليله وأمينه على وحيه فصلوات الله وسلامه عليه وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد ท่านพี่น้องผู้ศรัทธาทั้งหลายท่านทั้งหลายจงยำเกรงต่ออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาเพราะว่าการยำเกรงต่ออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาคือรากฐานที่สำคัญของความสุขและคือหนทางที่จะนำพาไปสู่ชัยชนะและความสำเร็จทั้งดุนยาและก็อาคิเราะห์และผู้ใดก็ตามที่เขายำเกรงต่ออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาพระองค์จะทรงปกป้องเขาจะทรงชี้ทางนำให้แก่เขาไปสู่ความดีงามทั้งในศาสนาและในการดำเนินชีวิตของเขาท่านพี่น้องผู้ที่มีอีมานต่ออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาทั้งหลายครับศาสนาอิสลามนั้นมาพร้อมกับคำสั่งและคำชี้แนะที่สำคัญและสูงส่งเป็นคำชี้แนะที่ดีงามเป็นคำชี้แนะที่ถูกต้องเพื่อที่จะขจัด หัวใจของมนุษย์เพื่อที่จะขัดเกลาหัวใจของมนุษย์ให้สะอาดเพื่อที่มนุษย์จะได้มีจรรยามารยาทที่ดีงามเพื่อที่มนุษย์จะได้ปฏิบัติในสิ่งที่จะทำให้เขานั้นมีจรรยามารยาทที่สูงส่งเพราะท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมได้กล่าวไว้ในหะดีษบทหนึ่งบอกว่าอินนามาบุอิซตุลิอุตัมมิมะมะการิมัลอัคลากท่านรอซูลบอกว่าแท้ที่จริงฉันถูกแต่งตั้งมาเพื่อที่จะให้จรรยามารยาทอันดีงามนั้นสมบูรณ์และหนึ่งในจรรยามารยาทที่ศาสนาได้ส่งเสริมได้สั่งใช้ให้เราปฏิบัติและเป็นสิ่งที่ดีงามนั่นก็คือการที่เราจะต้องรู้จักสถานะของผู้สูงอายุของคนแก่ของคนชราเพื่อที่เราจะได้ให้ความสำคัญกับคนเหล่านั้นเพราะแท้ที่จริงคนเหล่านั้นมีสิทธิหลายประการมีหน้าที่หลายประการที่เราจำเป็นจะต้องปฏิบัติต่อบรรดาคนเหล่านั้นเพราะท่านหญิงอาอิชะห์รอฎิยัลลอฮุอันฮาได้รายงานหะดีษบทหนึ่งจากท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมโดยนางกล่าวว่า أمرنا رسول الله صلى الله عليه وسلم أن ننزل الناس منازلهم ท่านหญิงอาอิชะห์รอฎิยัลลอฮุอันฮาได้กล่าวบอกว่าท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมได้สั่งใช้ให้พวกเรา ให้เกียรติกับผู้คนตามสถานภาพของบรรดาคนเหล่านั้นท่านพี่น้องผู้ที่มีอีมานต่ออัลเลาะห์ตะอาลาทั้งหลายครับฉะนั้นในหะดีษบทนี้นี่คือหน้าที่ที่สำคัญของคนที่มีอีมานหน้าที่ที่สำคัญของคนที่เป็นมุสลิมเราจะต้องรู้ถึงสถานภาพของผู้ศรัทธาเราจะต้องรู้ถึงเกียรติของพวกเขาเราจะต้องรู้ถึงสิทธิของพวกเขาเพื่อที่เราจะได้ปฏิบัติตนกับบรรดาคนเหล่านั้นได้อย่างถูกต้องและเหมาะสมตามหลักการของศาสนาตามความรู้ของคนคนนั้นและตามเกียรติของคนคนนั้นในหลักการของศาสนาเพราะว่าท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมได้กล่าวไว้ในหะดีษบทหนึ่งเป็นการสั่งใช้ให้เรานั้นให้เกียรติแก่ผู้สูงอายุและคนชราท่านรอซูลกล่าวไว้บอกว่ามันลัมยัรฮัมศอกีรนาวะยะอริฟฮักกะบีรนาฟะลัยซะมินนาท่านรอซูลบอกว่าผู้ใดก็ตามที่เขาไม่เมตตาเด็กๆของพวกเรา ผู้ใดก็ตามที่เขาไม่เมตตาเด็กๆของพวกเราและไม่รู้จักถึงสิทธิของคนแก่คนชราของพวกเราคนเหล่านั้นไม่ใช่พวกของเราฉะนั้นท่านพี่น้องผู้ที่มีอีมานต่ออัลเลาะห์ตะอาลาทั้งหลายครับหากว่าเราได้พิจารณาถึงคำพูดที่ท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมได้สั่งไว้ในหะดีษบทนี้ท่านรอซูลบอกว่ายะอาริฟฮักกะบีรนาใครที่ไม่รู้ถึงสิทธิของคนแก่ในหมู่พวกเราเนี่ยนี่คือรากฐานที่สำคัญของศาสนานั่นแปลว่าเราทุกคนจำเป็นจะต้องรู้ถึงสิทธิของบรรดาคนเหล่านั้นจะต้องรู้ถึงสถานภาพของคนแก่คนชราโดยเฉพาะอย่างยิ่งเราจะต้องรู้ถึงหน้าที่ที่เราจำเป็นจะต้องปฏิบัติต่อคนเหล่านั้นเพราะอะไรพี่น้องเพราะอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาพระองค์ทรงสอดส่องอัลลอฮฺตะอาลาทรงเฝ้ามองดูบ่าวของพระองค์อัลลอฮฺตะอาลาทรงเฝ้ามองดูการงานของบ่าวของพระองค์ฉะนั้นใครก็ตามที่เขารู้ถึงสิทธิเหล่านี้รู้เป็นการรู้อย่างถูกต้องตามหลักการของศาสนาและเมื่อความรู้ที่เขารู้มันเข้าสู่หัวใจของเขาเมื่อนั้นสิ่งที่เขารู้ในหัวใจมันจะผลักดันให้คนคนนั้นปฏิบัติและรักษาสิทธิต่างๆและหน้าที่ต่างๆส่วนคนที่เขาไม่รู้จักสิทธิคนที่เขาไม่ปฏิบัติตามสิทธิของคนแก่และคนชรานั่นแปลว่าคนเหล่านั้นไม่ได้อยู่บนแนวทางของท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมท่านพี่น้องผู้ที่มีอีมานต่ออัลเลาะห์ตะอาลาทั้งหลายครับ วันที่ท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัม เดินทางเข้าสู่นครมักกะฮ์ในวันที่ทำสงครามพิชิตมักกะฮ์หลังจากที่บรรดาผู้ศรัทธาเข้าไปยังในนครมักกะฮ์เรียบร้อยแล้ว ท่านอบูบักรซิดดีกรอฎิยัลลอฮุอันฮุได้เดินไปยังบ้านของท่านที่อยู่ในนครมักกะฮ์ไปพาตัวของบิดาของท่านซึ่งในวันนั้นเนี่ยอบีกุฮาฟะเนี่ยท่านมีอายุ91 ปี ในวันนั้นท่านยังเป็นมุชริกอยู่แปลว่ายังไม่ได้เข้ารับอิสลามไปนำตัวมาหาท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมพอนำตัวพ่อมาหาท่านรอซูลุลลอฮ์ศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมในสภาพที่ยังไม่ได้เป็นมุสลิม ท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมกล่าวกับท่านอบูบักรอัสซิดดีกบอกว่าลิมาดาญะอันตะฮาซะเชคยะตีนาอบูบักรทำไมเจ้าถึงไปพาตัวคนแก่คนนี้มาหาพวกเราอาลาอัคบัรตนาฟะอาตัยนาทำไมเจ้าไม่บอกเราเพื่อที่เราจะได้เดินไปหาเขาแล้วหลังจากนั้นท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมพูดเช่นนั้นเป็นการให้เกียรติแก่คนชราถึงแม้ว่าพ่อของท่านอบูบักรอัสซิดดีกไม่ใช่มุสลิมก็ตามท่านรอซูลเอามือของท่านรอซูลวางบนอกของอบีกูฮาฟะแล้วก็ดุอาต่ออัลลอฮ์ให้อบีกูฮาฟะเข้ารับอิสลามและหลังจากนั้นอัลลอฮ์ตะอาลาก็ชี้ทางนำเปิดหัวใจให้แก่อบีกูฮาฟะจนกระทั่งว่าท่านเข้ารับอิสลามในวันดังกล่าวท่านพี่น้องผู้ที่มีอีมานต่ออัลลอฮ์ตะอาลาทั้งหลายครับนี่คือความดีงามของอิสลามนี่คือความบริสุทธิ์นี่คือสิ่งที่ศาสนาได้สั่งใช้พวกเราได้แนะนำพวกเราได้ชี้แนะพวกเราเพราะอิสลามให้ความสำคัญกับทุกๆสิ่งให้ความสำคัญกับทุกคนไม่ว่าเขาจะอยู่ในสถานภาพใดก็ตามโดยเฉพาะอย่างยิ่งคนชราเพราะมีหะดีษอีกบทหนึ่งที่ท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมได้กล่าวไว้บอกว่าอินนะมินอัจลาลิลลาห์อินนะมินอิจลาลิลลาห์ส่วนหนึ่งจากการให้ความยิ่งใหญ่ต่ออัลลอฮ์นั่นแปลว่าใครก็ตามที่ปฏิบัติสิ่งต่อไปนี้ได้การกระทำของคนคนนั้นเป็นการแสดงออกว่าคนคนนั้นกำลังให้ความยิ่งใหญ่ต่ออัลลอฮ์ให้ความยิ่งใหญ่ต่อบทบัญญัติของพระองค์แปลว่าคนคนนั้นปฏิบัติตามคำสั่งใช้ของอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาประการแรกอิกรามะซิชชัยบะตินมุสลิมนั่นก็คือการที่คนคนหนึ่งจะต้องให้เกียรติคนชราคนสูงอายุคนแก่ที่เป็นมุสลิมประการที่สองวะฮามิลิลกุรอานฆอยริลกอลีฟีวะลันจาฟีอันฮุคนที่จำอัลกุรอานไม่ได้หมายความว่าจำอย่างเดียวแต่จำแล้วปฏิบัติตามสิ่งที่มีอยู่ในอัลกุรอานโดยไม่ละเมิดขอบเขตของอัลกุรอานและไม่ผินหลังให้กับการอ่านไม่ผินหลังให้กับการปฏิบัติตามสิ่งที่มีอยู่ในอัลกุรอานวะอิกรามะซิสซุลตานิลมุกซิดประการที่สามก็คือการที่เขาให้เกียรติแก่ผู้ปกครองที่มีความเป็นธรรมสามประการนี้คือการงานที่สำคัญที่บ่งบอกว่าเมื่อใดก็ตามที่เราปฏิบัติได้นั่นแปลว่าเรากำลังให้ความยิ่งใหญ่ต่ออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาและหนึ่งในสิ่งที่ท่านรอซูลสั่งใช้เรานั่นก็คือการให้เกียรติแก่คนแก่คนชราคนสูงอายุเพราะการกระทำนั้นเป็นการกระทำที่จะทำให้เรานั้นใกล้ชิดกับอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาโดยเฉพาะอย่างยิ่งคนสูงอายุที่เป็นมุสลิมที่มีอีมานต่ออัลลอฮฺและรอซูลของพระองค์เพราะการกระทำเหล่านี้จะทำให้เราได้รับรางวัลตอบแทนจากอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาโดยเฉพาะอย่างยิ่งคนแก่คนชราที่มีอายุมากและเขามีสุขภาพที่อ่อนแอ เพราะบรรดาคนเหล่านั้นมีสิทธิมีหน้าที่ที่จำเป็นหลายประการที่เราจะต้องปฏิบัติกับคนเหล่านั้นโดยเฉพาะอย่างยิ่งคนเหล่านั้นจำเป็นที่จะต้องได้รับการดูแลเอาใจใส่เป็นการพิเศษทั้งในด้านร่างกายจิตใจและในด้านสังคมพี่น้องผู้ที่มีอีหม่านต่ออัลเลาะห์ตะอาลาทั้งหลายครับท่านทั้งหลายจงจำกฎเกณฑ์ศาสนาไว้อย่างหนึ่งนั่นก็คือกามาตะดีนุตูดาน หากว่าเราทำอะไรไว้เราก็จะได้รับผลตอบแทนเหมือนกับสิ่งที่เราปฏิบัตินั่นแปลว่าผู้ใดก็ตามที่เขารู้จักสิทธิของคนแก่คนชราและเขาได้รักษาและปฏิบัติ สิทธิที่ศาสนาส่งเสริมกับคนแก่และคนชราอย่างถูกต้องพี่น้องจำไว้เลยว่าอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาจะให้มีคนดูแลจะให้มีคนช่วยเหลือเราในวันที่เราแก่ชราจนกระทั่งว่าหากว่าคนคนหนึ่งเขาอยู่ใช้ชีวิตในดุนยาโดยไม่ให้ความสำคัญกับคนแก่คนชราไม่รู้จักสิทธิที่เขาจะต้องปฏิบัติละเลยเพิกเฉยทอดทิ้งกับบรรดาคนเหล่านั้นมีหนำซ้ำยังกระทำในสิ่งที่ไม่ดีกับบรรดาคนเหล่านั้นจงจำไว้ว่าอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาจะให้มีคนกระทำกับเราเช่นนั้นในวันที่เราอยู่ในสภาพที่แก่ชรามีคำพูดหนึ่งท่านยะฮยาบินซะอีดอัลอันซอรีเราะฮิมะฮุลลอฮุตะอาลาท่านเป็นตาบีอีนท่านเป็นตาบีอีนและท่านเป็นหนึ่งในมุฟตีแห่งนครมะดีนะห์และท่านเป็นหนึ่งในลูกศิษย์ของบรรดาฟุกอฮาทั้ง7คนที่เป็นที่โด่งดังที่ประจำอยู่ที่นครมะดีนะห์ท่านกล่าวคำพูดหนึ่งพี่น้องท่านบอกบะลากะนาอันนะมันอะฮานะซาชัยบะอันนะมันอะฮาบะซาชัยอะฮานะซาชัยบะลัมยะมุตฮัตตายุกัยยิดุลลอฮุฮัตตายุกัยยิดัลลอฮุอัซซะวะญัลละละฮูมันยุฮีนะฮูฟีกิบริฮีผู้ใดก็ตามพวกเราต่างรู้กันว่าผู้ใดก็ตามที่เขาดูถูกดูแคลนเหยียดหยามต่อคนแก่คนชราคนสูงอายุคนคนนั้นจะยังไม่ตายเป็นอันขาดจนกว่าว่าอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาจะให้มีคนดูถูกเหยียดหยามเขารังแกเขาในวันที่เขาแก่ชราฉะนั้นแล้วท่านพี่น้องผู้ที่มีอีมานต่ออัลลอฮฺตะอาลาทั้งหลายครับนี่คือหน้าที่ที่สำคัญที่เราทุกคนจำเป็นจะต้องให้ความสำคัญเราทุกคนจำเป็นจะต้องดูแลจะต้องให้เกียรติจะต้องให้สิทธิแก่บรรดาคนแก่คนชราโดยเฉพาะอย่างยิ่งหากว่าคนแก่เหล่านั้นคนชราเหล่านั้นคนสูงอายุเหล่านั้นคือพ่อของเราคือพี่ของพ่อของเราคือปู่ของเราคือน้องของพ่อของแม่ของเราคือญาติพี่น้องใกล้ชิดของเราหรือคือเพื่อนบ้านของเรานี่คือหน้าที่ที่สำคัญเพราะบรรดาคนเหล่านั้นจะมีสิทธิอีกมากตามมาหลังจากสิทธิของความเป็นคนชราท่านพี่น้องผู้ที่มีอีมานต่ออัลเลาะห์ตะอาลาทั้งหลายครับเราทุกคนจำเป็นจะต้องยำเกรงต่อท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมเราจะต้องยำเกรงต่ออัลเลาะห์โดยการปฏิบัติดีต่อบรรดาคนเหล่านั้นจะต้องให้สิทธิที่ศาสนาได้สั่งใช้เรากับบรรดาคนเหล่านั้นดังที่ท่านรอซูลุลลอฮ์ศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมได้แจ้งข่าวดีไว้อย่างหนึ่งท่านรอซูลบอกว่าซอนาอิอุนมะอรูฟิตะกี มาซาริอุสซูมาซาริอัสซูท่านรอซูลบอกการทำความดีทำความดีไม่ว่าจะทำเพื่อตัวของเขาเองหรือทำเพื่อคนอื่นโดยเฉพาะอย่างยิ่งคนชราท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมบอกว่าการทำความดีเหล่านั้นจะเป็นสิ่งที่ปกป้องตัวเขาให้พ้นจากการมีจุดจบที่เลวร้ายท่านพี่น้องผู้ที่มีอีมานต่ออัลเลาะห์ตะอาลาทั้งหลายครับคนสูงอายุก็เช่นเดียวกันคนแก่ชราก็เช่นเดียวกันจำเป็นที่จะต้องมีความยำเกรงต่ออัลเลาะห์ซุบฮานะฮูวะตะอาลายำเกรงต่ออัลเลาะห์โดยการเชื่อฟังพระองค์โดยการเชื่อฟังรอซูลของพระองค์โดยการรีบเร่งในการทำคุณงามความดีและออกห่างจากความชั่วหันหน้าเข้าหาอัลเลาะห์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาและอย่าได้หลงกับดุนยาอย่าได้คิดว่าเรามีอายุยืนเพื่อที่จะทำในสิ่งที่ไม่ดีแต่จงรู้ว่าวันนี้เรามีอายุมากขนาดนี้เราใช้ชีวิตในดุนยามามากขนาดนี้แล้วให้รู้ว่าเถิดว่าชีวิตของเราในดุนยานี้เหลือไม่อีกเท่าไหร่แล้วอีกไม่นานเราใกล้แล้วที่จะกลับไปพบกับอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาท่านสุลัยมานบินอับดุลมาลิกรอฮิมะฮุลลอฮุตะอาลาท่านเป็นหนึ่งในบรรดาคอลีฟะห์ในยุคสมัย บานีอุมัยยะห์ มีวันหนึ่งท่านเข้าไปในมัสยิด ในขณะนั้นท่านเห็นคนชราคนหนึ่งคนแก่คนหนึ่งนั่งอยู่ในมัสยิดก็เดินเข้าไปใกล้คนชราคนนั้นและก็กล่าวกับเขาบอกว่ายาชัยคอะตุฮิบบุลเมาต์โอ้ท่านเชคเอ้ยท่านคนชราคนนี้เอ้ยท่านอยากตายหรือยังท่านพร้อมหรือยังที่จะพบกับความตายคนชราคนนั้นพูดบอกว่าละ ฉันยังไม่อยากตายท่านสุลัยมานบินอับดุลมาลิกถามชายคนนั้นบอกว่าวะบิมาซาทำไมล่ะทำไมท่านถึงยังไม่อยากตายผู้ชายคนนั้นพูดบอกว่าคนชราคนนั้นกล่าวบอกว่าซะฮะบัชชะบาบุวะชัรรุท่านบอกว่าความหนุ่มของฉันเนี่ยมันไปแล้วมันพ้นไปแล้วความชั่วของฉันในวัยหนุ่มเนี่ยมันพ้นไปแล้ววะจาอัลกิบารุวะค็อยรุในขณะที่ความชราเนี่ยมันมาหาฉันแล้วและความดีงามก็มาหาฉันแล้วฟาอิซาฟาอานะอิซากุมตุกุนตุบิสมิลลาห์และฉันทุกวันนี้เวลาที่ฉันจะลุกขึ้นยืนฉันก็พูดว่าบิสมิลลาห์วะอิซากะอัตตุกุลตุอัลฮัมดุลิลลาห์และเวลาที่ฉันจะนั่งลงฉันก็กล่าวว่าอัลฮัมดุลิลลาห์ฟาอานะอูรีดูอันยับกาฮาซาลีฉันต้องการให้สิ่งเหล่านี้มันยังคงอยู่ในชีวิตที่เหลือของฉันท่านพี่น้องผู้ที่มีอีหม่านต่ออัลเลาะห์ตะอาลาทั้งหลายครับนี่คือสิ่งที่สำคัญของมนุษย์ทุกคนนั่นแปลว่ายิ่งเขามีอายุมากยิ่งเท่าใดเขาจะต้องยิ่งทำความดีให้มากยิ่งขึ้นเพราะวันเวลาที่เหลือของเขาในดุนยานี้มันเหลืออยู่ไม่เท่าไรแล้วอีกไม่นานก็จะต้องกลับไปพบกับอัลเลาะห์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาแล้วจนกระทั่งว่าครั้งหนึ่งมีชายคนหนึ่งถามท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมบอกว่าท่านรอซูลครับอายุนนาซิค็อยรุนมนุษย์แบบไหนกันที่ดีเลิศที่สุดท่านรอซูลบอกมันตอละอุมรุฮู วะฮะซุนะอามัลุคนที่ดีที่สุดคือคนที่มีอายุยืนและการที่เขามีอายุยืนนั้นเขาทำความดีงามมากด้วยในขณะที่ชายคนนั้นถามท่านรอซูลตอบบอกว่ายารอซูลุลลอฮ์ฟะอายุนนาซิชัรรุนท่านรอซูลครับแล้วใครกันที่คนคือคนที่เลวที่สุดท่านรอซูลบอกมันตอละอุมรุฮูวะซาอะอามัลุฮูคือคนที่มีอายุยืนแต่การที่เขามีอายุยืนเขากลับทำความชั่วมากฉะนั้นท่านพี่น้องผู้ที่มีอีมานต่ออัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาทั้งหลายครับขออัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาเมตตาพวกเราช่วยเหลือพวกเราให้พวกเราอยู่ในสภาพที่ดีงามอยู่บนคำหลักคำสอนของอิสลามเพื่อที่เราจะได้รับความดีงามทั้งดุนยาและก็อาคิเราะห์อะกูลุกอลีฮาซาวัสตัฆฟิรุลลอฮุลอะซีมัลญะลีลลีวะละกุมวะลิซาอิลมุสลิมีนมินกุลลิซัมบินวะคอตีอะฮ์ฟัสตัฆฟิรูฮุอินนะฮูฮุวัลฆอฟูรุรเราะฮีม الحمد لله عظيم الإحسان واسع الفضل والجود والامتنان وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن نبينا محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه وسلم تسليما كثيرا أما بعد ท่านพี่น้องผู้ที่มีอีมานต่ออัลลอฮฺตะอาลาทั้งหลายครับท่านทั้งหลายจงยำเกรงต่ออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาและท่านทั้งหลายจงรู้เถิดว่าการยำเกรงต่ออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลานั้นคือเสบียงที่ดีที่สุดเสบียงที่จะทำให้พวกเราได้รับกับความพึงพอใจของอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาทั้งดุนยาและก็อาคิเราะห์และการยำเกรงต่ออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาที่แท้จริงนั้นคือการที่เรานั้นปฏิบัติคุณงามความดีตามความรู้ที่มาจากอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาทำความดีเพราะเราหวังรางวัลตอบแทนจากอัลลอฮฺและการยำเกรงต่ออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลายังหมายถึงการละทิ้งความชั่วความชั่วเป็นตามความรู้ที่มาจากอัลลอฮฺแปลว่าสิ่งใดที่อัลลอฮฺตะอาลาบอกเอาไว้มันคือความชั่วเราละทิ้งสิ่งต่างๆเหล่านั้นเพราะเกรงกลัวการลงโทษของอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาท่านพี่น้องผู้ที่มีอีมานต่ออัลลอฮฺตะอาลาทั้งหลายครับท่านทั้งหลายจงให้สิทธิที่สำคัญที่ศาสนาได้ส่งเสริมที่ศาสนาได้สั่งใช้พวกท่านให้ต่อคนแก่คนชราคนสูงอายุในสังคมโดยเฉพาะคนที่เป็นมุสลิมคนที่มีอีมานต่ออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาและท่านนบีของพระองค์เถิดครับเพราะการกระทำเหล่านี้จะเป็นการงานที่จะทำให้เรานั้นได้รับกับความพึงพอใจของอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาทั้งดุนยาและก็อาคิเราะห์แต่ถ้าหากว่าเราละทิ้งเราไม่ให้ความสำคัญเราปล่อยปละละเลยหน้าที่ที่ศาสนาได้สั่งใช้เรานั่นคือสิ่งที่เราทุกคนจะต้องถูกสอบสวนในวันที่เรากลับไปหาอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาและอย่าลืมว่าสิ่งใดก็ตามที่เราทำเอาไว้ อัลลอฮฺตะอาลาจะให้เราได้รับเหมือนกับสิ่งที่เราได้ทำเอาไว้ทำดีก็จะได้รับการตอบแทนด้วยกับความดีงามด้วยกับความเมตตาของอัลลอฮฺหากว่าทำชั่วทำร้ายคนอื่นอัลลอฮฺตะอาลาก็จะให้คนอื่นทำร้ายเราให้คนอื่นดูถูกเราดูแคลนเราปฏิบัติเหมือนกับสิ่งที่เราเคยปฏิบัติต่อผู้อื่นนี่แหละคือสิ่งที่สำคัญที่ศาสนาได้สอนพวกเราและท่านทั้งหลายจงยำเกรงต่ออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาและจงรู้เถิดว่าอัลลอฮฺตะอาลาทรงเฝ้ามองดูพวกท่านอัลลอฮฺตะอาลาทรงสอดส่องดูพวกท่านทั้งในที่ลับและที่เปิดเผยและท่านทั้งหลายจงรู้และมั่นใจว่าวันวันหนึ่งพวกท่านทั้งหลายจะต้องกลับไปพบกับอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาและคนที่ฉลาดที่สุด คนที่ฉลาดที่สุด คนที่ดีที่สุด คนที่เขาจะได้รับชัยชนะมากที่สุด คือคนที่เขามองดูตัวของเขา คือคนที่เขาปฏิบัติคุณงามความดี เพียงเพราะว่าวันวันหนึ่ง เขาจะได้รับผลจากสิ่งที่เขากระทำ หลังจากที่เขาได้ตายไปแล้ว แต่คนที่ขาดทุนที่สุด คือคนที่ปฏิบัติตามอารมณ์ของเขา ปฏิบัติตามการกระซิบกระซาบของชัยฏอน إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. اللهم صل وسلم وبارك على عبدك ورسولك محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. اللهم أعز الإسلام والمسلمين وأذل الشرك والمشركين ودمر أعداء الدين واجعل هذا البلد آمنا مطمئنا وسائر بلاد المسلمين يا رب العالمين. ربنا ظلمنا أنفسنا وإن لم تغفر لنا وترحمنا لنكونن من الخاسرين. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. عباد الله، إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون. فاذكروا الله العظيم الجليل يذكركم واشكروه على نعمه يزدكم ولذكر الله أكبر والله يعلم ما تصنعون.